สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มีโปรเจกต์ก่อนออกไปทำงานนะครับ เดี๋ยวต้องย้ายเทรลเลอร์ออกจากตัวบ้านนะ ก็เพิ่งถอดสายแก๊สออกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอารถกระบะมาพ่วงนะ แล้วจะถอยออก แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปจอดไว้ฝั่งตรงนู้นนะ เพราะเผื่อ บ้านเขาต้องมาทำความสะอาดหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะย้ายกัน นี่ก็เพิ่งถอด ท่อส้วมนะ มีท่อส้วมที่ต้องระวังด้วยนะ แล้วก็ไอ้สไลด์ข้างออกไปนี่เอาเข้าไม่ได้ครับ แบตหมดก็เดี๋ยวว่าจะถอยอย่างนั้นเลยนะนี่ดูตัวสไลด์ข้าง เราก็จะไว้อย่างนี้เลยฮะ แล้วเดี๋ยวถอยอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้คนดูข้างหลังให้ แล้วเดี๋ยวเราจะสปินเข้าข้างรถบรรทุกตรงนู้น แล้วเราก็จะถอยเข้า เราไม่ได้ลากนานแล้วนะ คันนี้ก็จอดนานแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะเริ่มถอยกัน เดี๋ยวไปเอารถกระบะก่อนมาพ่วง เจ้าอีแก่คันนี้แหละทุกคนลาก กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เพิ่งอีแก่นะ เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง V8 ครับ 5,300 นะ เครื่อง 5.3 ลิตรครับผม เป็นเครื่อง V8 ของ Chevy นะครับ น่าจะลากไหวครับ ไม่รู้จะบิดพอป่ะที่ค่อนข้างแคบมากเลย ข้างหน้าก็ติดถังแก๊สครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลเวลตั้งนะทุกคนไม่ให้มันสั่น โอ้เศษแก้วแตก เดินหน้าหน่อย
I want to try. No, I go this way.
อยากช่วย แก่เป็นไงอะแรงดีไหม
That's not even enough to get it out here. That's rusted, huh?
Mommy, Mommy.
Yes.
Are we leaving about the trailer?
I saw that.
เดี๋ยวเราต้องยกเทรลเลอร์ขึ้นแล้วแผ่นรองใต้นั้นออกไม่ได้แผ่นรองออกมันต่ำเกินขูดพื้น
It stayed right in the ground. I thought this little hill, once it got up on there, this would level it, would clear the ground, but it won't.
ดูที่ลาก ไม่ได้ถอดเอ ไม่ได้ลากนานเนาะไม่รู้ว่ามันถอดข้างล่างก็ได้ปักดินไปเหมือนรถไถนาเหมือนควายไถนาพรวนดินขึ้นมาลืมเลย ไม่มีคนมองให้ด้วยนะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ทุกคนเชื่อไหมถอยนี่แม่งยากกว่าถอยรถใหญ่ ถอยรถใหญ่มันกะง่ายมันตีกลับช้าไอ้นี่ตีไว บิดไวคืนไว ต้องไปเดินหน้ารถ โอเคเดี๋ยวใช้ถอยหลังมา โอเคทุกคนนั่นก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจของวันหยุดนะก็ พรุ่งนี้จะออกวิ่งงานแล้วครับ หยุดมาก็เท่าไหร่แล้วอาทิตย์กับ 2-3 วันแล้วออกวิ่งงานก่อนแล้วค่อยกลับมาค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ก็หยุดนานเกินทุกคนต้องเรียกไปปั่นตังครับนี่ก็ชาไทยตาร์ทไว้นี่เปิดตู้เย็นไว้นานทุกคน แบตหมด ตอนนี้ก็ชาร์จแบตไว้นะ นะนี่ก็เช็คน้ำมันของมันเครื่องก็พูดเปลี่ยนมาครับแต่ก็เช็คน้ำยาอะไรพวกนี้นะก่อนออกพรุ่งนี้ครับ วิ่งเดินทางชาไทยครับเครื่องคอมเมนต์ 14.9 ลิตรฮะ550 ม้า เปิดตู้เย็นเสียบของไว้แบตก็เลยหมด นี่ก็เลย มาชาร์จแบตไว้ตรงนี้ครับเป็นขั้วไว้ jump start อยู่ตรงนี้นะ เสียบชาร์จไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บอกบริษัทว่าจะออกประมาณ 8 โมงเช้าครับ นี่ก็เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เหมือนกันตรวจสภาพรถไปในตัวนะทุกคน ก็ไม่ใช่แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเดียวนะครับ ก็เช็คหมดผ้าเบรกยางทุกอย่างครับ น้ำยงน้ำยาของเหลว ก็จะเหมือนตรวจสภาพรถไปในตัว โอ้ย โอ้ยชาไทยก็รกเหลือเกินทุกคนเลย อุปกรณ์ เครื่องมือทำมาหากินเรา โอ้ย หนักเหลือเกินกระเป๋าเครื่องมือ นี่ก็น้ำยาซื้อมาเพิ่ม น้ำยาทำความสะอาดเครื่องของลูคัสสำหรับนี่ฮะ ของน้ำมันเครื่อง พรุ่งนี้จะออกวิ่งงานแล้วคิดถึงงานเหลือเกิน ไม่เห็นเงินเข้าอาทิตย์หนึ่งก็ใจหายครับ <laughs> แม่บ้านมาขโมยอะไรบนรถตั้งแต่ล้างมาก็ยังไม่ได้ขับเลย เพิ่งเปลี่ยนไฟเลี้ยวใหม่ โอเคครับทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ